กราบที่สวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL นะครับผมจัดไปครับผมมาวันนี้มาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยนะครับผมทุนสองร้อยนะครับผมจัดไปครับมา วันนี้ก็มาโชว์สเต็ปสองร้อยครับผมมาจะทำกำไรได้เท่าไรนะครับผมมา มาโชว์เฉยๆครับวันนี้ครับไม่ได้ต้องการมา รื้อฟื้นอะไรนะครับผมมาจัดไปครับผมมา ขั้นแรกเราก็จะไหลไปแถบรางเลยครับผมมาโชว์หน้ารายสักหน่อยครับผมมา ไหลแถบรางครับผมมา สิเป็นจังไดครับผมมาเน้นๆครับเน้นๆขอแบบ หน้าลายนี่มันมีโบนัสเนาะโอ้โหโดนโบนัสแบบคูณสิบคูณสี่คูณห้าคูณเนี่ยด้วยครับผมคูณห้าคูณสิบเลย สองสามสี่ครับโดนเต็มเต็มครับผมโอ้โหดอกนี่ครับผม
สอง สาม สี่
ของแท้อีสีครับผมบวกมาเบาๆก่อนสามร้อยยี่สิบครับผม สุดจัดประหลัดบอกครับผมดอกนี่ ของแท้ครับแม่ปาน้อมครับผม ไปครับไป โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังนะครับผม เป็นจังไดครับผมมารอรุ่นไปอีกครับผมดอกนี่ก็จะปรับเบ็ดจักหน่อยละกันนะครับผมมา ทุนเชียงเยอะครับผมปรับเบ็ดไปเบ็ด ห้าสิบเลยละกันครับผมมาใส่ไปครับเน้นๆครับต่ำครับเน้นแบบหนึ่งสองสามนะเน้นๆอย่างนี้นะครับผมมา ติดเวทไฮโลไปครับเยเซฟนะครับผมมาเป็นจังไดครับผม ทำหมวยเปิดมา โอ้โหสองมาครับ สองสามครับอ่ะโดนอยู่นะครับผม
สอง สอง
สามดอกครับมีคูณมีติดคูณด้วยครับติดโบนัสบวกมาอีกสองร้อยแปดสิบนะ
สาม
ครับแปดร้อยแล้วครับผมทุนสองร้อยครับกำไรหกร้อยเน้นๆนะครับผมจัดไปครับจัดไป อย่าไปหยองครับอย่าไปหยองครับ สู้แค่สุดครับไม่สุดอย่าหยุดครับเดี๋ยวมันจะสะดุดนะครับผมมา ขออีกสักดอกครับมาดอกนี่ครับผมมาขอเน้นๆขอเน้นๆ ไปจัดไปเลยครับผมมาไหลต่ำๆนี่แหละครับผมเยสิบ ไปสักร้อยนะครับผมมา อย่างน้อยก็ถือกำไรไปห้าร้อยนี่แหละครับผมมารวมทุนเป็นเจ็ดร้อยนะมาดอกนี่ครับอาหมวยขอเน้นๆนะ หกมาครับ หกสามโอ้โหอ่ะยังโดนครับต่ำนะครับผม
หนึ่งสาม หก
บวกไหมบวกไหมบวกไหมบวกมาสี่สิบครับผมโอ้โหพอละกันนะครับผมกำไรเน้นๆครับผมกำไรหกร้อยสี่สิบนะครับผม รวมทุนก็เป็นแปดร้อยสี่สิบนะโอ้โหสุดจัดประรัดบอกครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมกับเจ้าไฮโลไทยนะครับผมของแท้อีหลีครับผมก็อย่าลืมไปรับรางวัลกันนะครับผมมา ก็มีคืนกำไรให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวผมจะ แนะนำไว้เองนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ